อยากให้อาจารย์สื่อสารไปยังพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับ
ว่า
ว่าที่เขากำลังรณรงค์ PM 2.5 เนี่ยอาจารย์อยากจะบอกพี่น้องก็ยังไงดี พี่น้องให้เขายังไงดีให้เขา
คือบางอย่างเราเองก็ต้องรับฟังแล้วบางอย่างเราจำเป็นต้องคิดดูว่าถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ย
ครับ
ทุกคนพูดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยเราจะดื้อว่าไม่ใช่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเราต้องคิดอย่างนี้แล้วเสียงที่บอกว่าปัญหามันดังขึ้นมันดังขึ้นเรื่อยๆเราลองมานั่งทวนดูบางทีเราทำเหมือนเดิมแต่คนอื่นเขาทำไม่เหมือนเดิมอยู่ไอ้ที่เราทำเหมือนเดิมของเราเองไปบวกกับคนอื่นที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเราเองเป็นมีส่วนบางทีเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราก็มีส่วนกับมันแต่เพียงแต่ว่าเขาเองไม่รู้ว่ามีคนอื่นทำอยู่ด้วยเราเองก็ไม่รู้ว่ามีคนอื่นทำอยู่ด้วยแต่เขามองมาที่เราว่าเราเป็นตัวจุดไฟอยู่เขามองมาที่ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าจะให้พี่น้องที่เป็นเกษตรกรอยู่บ้านนอกอยู่กับงานไร่อยู่กับงานเผาอยู่ปั๊บเนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่มีส่วนหรือทำเหมือนเดิมผมว่ามันคิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วแต่เดิมเราเคยทำได้แล้วมันเดินต่อไม่ได้ปัจจุบันเราจะทำแบบนั้นมันเป็นปัญหาสองมันจะค้าขายไม่ได้อันนี้สำคัญกว่าเพราะคนซื้อเนี่ยเขาจะไม่ซื้อกับเราแบบนี้ถ้ามีที่อื่นที่มันจัดการได้แล้วเขาปลูกแล้วเขาไม่เผา
ครับ
อันนั้นเขาจะไปได้เราจะไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องปรับอย่างใดอย่างหนึ่งในเมื่อจะต้องปรับเราปรับของเราแล้วให้เราเป็นพระเอกในกระบวนการปรับของทั้งหมดไม่ดีล่ะแทนที่เราจะเป็นจำเลย
ครับ
ทำเป็นตัวอย่างไปแล้วค่อยๆไอ้ถ้าสมมติว่าเราเองเราทำเท่าเดิมคนอื่นทำมากขึ้นสมมติว่าภาคบ้านนอกไม่ได้เป็นปัญหาภาคเมืองเป็นปัญหาถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะไม่วันใดวันหนึ่งงานของอาจารย์สมพรจะเปิดเผยขึ้นมาเองเพราะอาจารย์เขาทำหน้าที่เรื่องข้อมูลอยู่มันจะข้อมูลมันจะไหลออก
ครับ
พอข้อมูลมันไหลออกความรู้ใหม่มันก็จะเกิดขึ้นตามการคิดใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นตามการลงทำใหม่ๆลงมือทำใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นตามเพราะฉะนั้นถ้าเราเองเป็นเกษตรกรจะคิดแบบไหนเราต้องมาเตรียมตัวและเตรียมใจและดำเนินการบางอย่างทำของเราให้ดีที่สุดเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนไปก่อนเราจะได้บวกกับบวกครับผม
ต้องปรับตัวเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะ
ปรับตัวเพื่อการเปลี่ยนแปลงปรับตัวเพื่อการเปลี่ยนแปลงถ้าเราปรับได้ปั๊บเนี่ยเราจะได้แต้มบวก